สี่อันบ้านโป่งบักเซพ่อเฒ่าอันนั้น สี่คนห้าหกเจ็ด ผู้ที่แปดขน้อยแหละนี่
ลุงวันชัยนี่ผู้ที่แปดบ่
โดย
<laughs> เป็นอะไรจังปลาผัวทวิตเนาะ
เอาขน้อยอัน แบบบ่พอใจกันนะเอาเล่นละขน้อยนอนน้ำบ่หลับ
เบิ่ง
เขาบ่อาบน้ำเขาบ่หยังนะแบบเขาซุปปะปุกนะ
เออเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวไป เจ้ามีจักคนละผัวไหมทุ
อันเด้อนี่ขน้อยสิไล่สิฟัง
เออเล่าสู่ฟังแน่
เล่าสิกิบเลยบัดนี้
เดี๋ยวเล่าแล้วนะ
<coughs>
เคยได้ยินข่าวว่าได้8คน
หนึ่ง หนึ่งตาจะเนื่อน สองตะโกนสามตาชิ้นชื่นสามนะเด้อ สี่อันบ้านโป่งบักเซพ่อเฒ่าอันนั้น สี่คนห้า หกเจ็ด ผู้ที่แปดขน้อยแหละนี่
ลุงวันชัยนี่ผู้ที่แปดบ่
โดย
<laughs> เป็นอะไรจังปลาผัวทวิตเนาะ
เอาขน้อยอัน แบบบ่พอใจกันนะเอาเล่นละขน้อยนอนน้ำบ่หลับ
เบิ่ง
เขาบ่อาบน้ำเขาบ่หยังนะแบบเขาซุปปะปุกนะ
เออเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวไป
บัดผู้ใดบัด
ผัวผู้ที่หนึ่งนะว่านอนบ่หลับบ่เอากันเลยนะ
โดย
เอากันจักเดือนผัวผู้ที่หนึ่ง
ได้ปีป้าย
ปีปลายแล้วละเริ่มนอนบ่หลับตอนจักปีจะเอานะ
โดย ฮะ
ตอนเจ้าจักปีตอนนะ
เดี๋ยวอายุก็พอได้แก้ชำนี้ดอกขน้อยบ่จื้อเขาขยุอันน้อยจำนะ <coughs> ขน้อยบ่จื้อยาย
ตอน ฮอดว่าสิปลายตอนน่ะ
ว่างที่ปลายปีนี่แหละ
ผัวที่สองเด้
ผัวที่โชงกันได้3 ปี
เท่ายังผัวที่สอง
เท่าจะเนื้อน
ยังอยู่บ่
ตายเร็ว ตาชิงชิงก็ตายตาจะเนียนก็ตายตาโกนก็ตาย เท่าบรรปุงบักเซ่นี่ก็ตาย
ผัวที่สองนี่เป็นยังคือป้ากันค่ะ
<coughs> อยู่ ตีกัน แบกขันประตูกันนั่นแหล้วไปโซ่ได้
ตีกัน
<coughs> โดย ตีกันนี่แล้วยาเอ้ยบ่ถือบ่ต้องกันนี่แหละ
ตีกันแล้วเลยป้ากัน
โดย
บ่ได้ลูกบ่ เอาสองคนบ่ได้ลูกจักคน วันที่สามได้ค่ะ
ที่สามก็บ่ได้
เป็นได้คือป้าค่ะ
จักแล้วเข้าก็เครือห่อนี่แหล้ว หมู่บัดขน้อยก็มาบัดหมู่บัดไปขายบัด ซื้อเหล้ากินอยู่ขน้อยจะให้
เจ้าไปขอเข้ามาแล้ว
<coughs> โดย ผัวขน้อยแต่ละคนนั่นขน้อยไปขอเข้ามาเลยหมู่เอาไปขายเลยขน้อยอยากให้ ไปขอหมูเฮ็ดได้จังว่า ไปลักไปขายบัดยามขน้อยไปหั่นไปนี่
จังได้จังว่าอัน ไปขายจ้ะ แต่ละคนบ่ได้มีให้มีนาบ่ที่เจ้าเป็นผัวนะ
บ่ แต่ก่อนนี่มีบันเดือนนี่ <coughs> คนเมื่อขน้อยเมื่อดำน้ำเพื่อน เพื่อนให้ข้าวชามโชบหนึ่งโอ้ยยาได้ขน้อยวะ
อืม
ไปดำจนเลี้ยวจนทั่วให้ข้าวชามโชบกระบุดบ่ยากเลยขน้อยเบา อยู่ จนเพื่อนจากตีกันเพื่อนเล็กกับป้า เคยแต่ก่อนนะ
ผู้ที่สามบ่นี่
เดี๋ยว
ผู้ที่สี่เด้อจ้ะ
ผู้ที่ชี้บนปุ่งบักเจนี่แหละ
เป็นไดคือป้า
โอ้ยขน้อยทราบขน้อยข้าวอันยา คนโบแม่เพื่อนโบอันนั้นเพื่อนโบอาบน้ำอาบท่าไหนนี่ก็ได้
เพิ่นบ่อาบน้ำ
ผมคนเท่าเนาะ
จักปีล่ะ
บ่พอปี2 เดือนนะ
เออบ่ได้ลูกทุกคนเนาะ แต่ เพิ่นบ่อาบน้ำ
โดย ผมบ่
เอานี่มีแต่งกันมีบ่ผู้แต่งกันจังเทื่อ
บ่ได้แจ้งจากคน
แล้วผู้ที่สี่เนาะกินนี่เนาะ
โดย
ผู้ที่ห้าได้ฉบับนี่
ผู้ที่ห้าก็ นี่เลยบ้านอันนี้เลย บ้านนายชายน้อยนี่แล้วเท่าชื่นชื่นเลย พ่ออีแตงพ่อบักเยิงอะไร
ถ่ายชื่น
โดยคนเซปูนผู้เพิ่นลงมาอยู่ในนาชายนะ
เป็นได้เพิ่นอย่างป้าจ้ะ
จักไรขน้อย ขน้อยคิดจากป้าขน้อยบ่คิดจากอยู่นะ แบบเอาละเดือนสองเดือน
ย่ามักบ่
ฮะ
ย่ามัก
แบบเอาละเดือนสองเดือนนี่ขน้อยหนีโลดข้าวบนนี้ขน้อยหนีเอง <coughs> อันนี้ยังหนีบ่รอดแหละ หนีบ่รอดแล้วพวกนี้
แล้วผู้ที่หกได้จ้ะบัดนี้
ผู้ที่หกบ่ตายได้
ใช่ล่ะ
เอากันอยู่ ปุ๊บ้านนาโพผู้
หืม
อยู่บ้านนาโพผู้ที่หกนะ ปัดเอาแล้วรถ เอาอยู่นำกันบ่พอเดือนตายแล้วนะ
เป็นได้ก็ตาย
จักเรา
ยังบ่ได้ป้ากันบ่ตายนะ
<coughs> ป้าเลย
ป้าแล้วล่ะตาย
ผัวเขาน้อยแต่ละคน ป้าแล้วจึงได้ตายตายจะเนื่อนกะ ตายนี่ <coughs> ก็ได้ป้ากันแล้วจึงได้ตาย
ผู้ที่หกเนาะนั่นน่ะตายป้าเนาะผู้ที่หกผู้ที่เจ็ดเด้
โอ้ ผู้ที่เจ็ดกับผู้นี้แหละ
ผู้ที่แปดผู้นี้จะวัน
<coughs> เดี๋ยวคงแบบเขาผู้เอาผัวไปทั่วที่เขาน่ะ บ่ได้
เออผู้ที่แปดเนาะผู้นี้เนาะผู้ที่บ่จื้อเนาะ
โดย <coughs>
เจ้าเป็นคนบ้านไหนแท้ๆนะฮะ
บ้านพลท่านน่ะญา พลท่านพลเดือเด้ญาเอ้ย
ญาติพี่น้องเจ้าเด้อยู่พนทันนะบ่มีจ้ะ
<coughs> บ่ขน้อยบ่มีเลยญา
สิบ่มีจังไดญาติพี่น้อง
มีอยู่ดอกวันเดือ ชงคนบ่ ชุมเก่ามีเท่ากว้างอะเด้ เอ้ยน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนเอ้ยน้อง <coughs> มีสองคนบ่เอ้ยน้อง
เออน้องคันตามกำลังกันมานี่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีไอ้น้องคันตามหลังกันมานะ
บ่มี <coughs> นั่นแหละตอนอัญญาเว้าใช่ขน้อยนะขน้อยให้ขน้อยคอยดีจ้ะ
คอยเห็นหยัง
คอยเลยเนาะ
คอยมีผัวเป็น7-8บ่ป้าบ่ผู้นี่
ขน้อยถูกว่า
เป็นอะไรล่ะ
ขน้อยเพลงมันอยู่
แพงอยู่
<coughs> โดย ขน้อยป้าบ่ได้แล้วบุญนี่ แต่ขนาดขาหักแข้งห่านเพิ่นก็ยังบ่ได้ทิ่มขน้อย
อืม
<coughs> ไปใส่กระชุกไปเลย
ไปใช้กระซุกไป
โดย <coughs> เดี๋ยวนี้ก็แน่ขน้อยย่างได้แน่ผู้เดียว <coughs> วางหันนะโอ้ยอยากไปถึงใดกะ ชุกข่อยไปแน่เอ้ยข่อยเมื่อยวะ ข่อยย่างบ่ได้ชุกไปลิ้นจนค่ำ
แสดงว่าเจ้านี่ มักป้าผัวเนาะแต่ว่าผู้นี้นี่ป้าบ่ได้แล้วผู้นี้
โดย
เป็นได้อย่างป้าบ่ได้คือเจ้า เป็นเจ็บแข้งไปนี่หรือป้าบ่ได้บ่
บ่ <coughs> แต่ใดมากกับขน้อยบ่ได้จาจาก ขน้อยบ่ได้เอ่ย
แล้วดูบ่หรือว่าได
เรากุ้มเรากลางขน้อยนี่แล้ว
คือผู้อื่นเราบ่คุ้มบ่จำปา
บ่กุ้มขน้อยขน้อย ไล่แต่ขน้อยไปหาขอข้าวขอป่า <coughs> นี่ขน้อย บ่อยาก บรรยายเลยนะขน้อยเมื่อย
บ่อยากไปขอ
บ่
บ่อยากไปขอจังได๋เจ้าบ่มีเนาะ แต่ว่าผัวแต่ละคนนี่บ่ได้มีอยู่มีกินเนาะ
<coughs> อันนี้เราก็ บ่ได้มีหยังหากแต่ว่าเป็นจั่งใดจังว่า ขน้อยจังอยู่นำ แบบเรามีหัวคิดปัญญาอันยาย <coughs> หาข้าวหาปลามา หาเงินหาคำก็มาซื้อเขา ว่างั้นก็ เราซื้อเทื่อละโลเทื่อละสองแล้วยาเอ้ย พอได้กินนั่นแล้ว บัด มื้อนั้นบ่มีหลายเพิ่นย่างก็ไปเฮือนไม่เท่าเรื่องนั่นแหละ เพิ่นให้ข้าวหันสองถ้วยแล้วมานึ่ง นึ่งแล้วอุ่นกินมื้อก็น้อยว่าอุ่นก็กินได้ยาเอ้ยเห็นดี อันยามาให้เดี๋ยวจากนี้มา
อืม
หากะมาคืนนี้อัญญาเข้าอัญญามาให้นะ <coughs> เขาก็อุ่นเขาเย็นกินบัดนี้
อุ่นหัวเย็นกิน
โดย หากะมาคืนนี่แหละนะ ผัวกับพื้นดีได้
ได้ข้าวนะบ่
โดย ป้าเฮ้ยว่ะ เขาจะเอามาได้ใจบ่าวโอมาให้เอ้ยแล้วว่ะ <coughs> บักจ้อยก็ตักมาให้เครื่องคู่เจ้าเนี่ยป้าปันเอาว่ะเข้าว่ะบ่เอาตัวเองว่ะ
คือบ่เอารถน้ำใจแล้วเนาะ
เพิ่น โอ้ยเรากับบ่มีคือกันนะยาเอ้ย เรากับบ่มีคืออีต้นเด็กน้อยอ่ะเบิ่งนี่ลูกมันนะ
ตาดำอยู่เนาะ
โอ้ยคือนั่น <coughs> ของผัวเขาน้อยว่าอย่าเอาเด้อเด้อว่าบักจ้อยเอาเข้ามาให้ผัวเขาน้อยบ่อยากให้เอาผัวเขาน้อยคืออีต้นมันนั่นแหละ <coughs> มันเบิดแล้วมันสิกินใช้มันก็ได้ <coughs> เป็นตาเข้ามาให้เครื่องคู่หัวเขาน้อยว่าเอาโลดเขาน้อยว่า <coughs> แต่ก็มันมาตานแต่นี่ มันชื่ออัน ข้าวต้มขนมมาให้อยู่ได้มันก็ได้อีแต่กะ
ถือว่าเขาก็เป็นคนดีอยู่ได้
<coughs>
เนาะ
โดย มือนั้นเพิ่นลงมาแต่วัดบักเค ที่กระปุ้นวืนวืนบิอัน อิดพันกระปุ้น ตักมาให้ขน้อยเต็มถ้วย <coughs> ให้ติ๊กนี่แหละเอามาให้ติ๊กว่ะ ไปให้ป้าปันเนี่ยไปล่าไปว่ะ มันก็เอามาให้ถึงน้ำถึงกระปุ้น ถึงพักเอามาให้นะมื้อนั้นนะ วันนี้ก็เพื่อนเอามีให้สองห่อ ก็เลยลวกให้พวกเขาน้อยกินหวานนี่ บัดเพื่อที่อุ่นข้าวเนาะค่ำพี่ก็น้อยจังได้อุ่น จนเพิ่นอยากเก่าเฮงนี่ต้มมีให้เพิ่นกินก่อน
ก็มีผัวนะบ่
ต้มมีให้พวกเขาน้อยบักจ้อยเอาให้หวานนี่แหละ
เจ้าของคน นั่นเนาะ แพงผัวเนาะแพงผัวผู้นี้แพงเป็นแต่แพงกว่าหมู่บ่
เป็นตาเพลงได้พวกคนนี้นะ
เป็นไงเรารู้บ่
กันขน้อยบ่ได้สู้ให้มันปานใดได้
อืม
<coughs> คันว่าขออนุญาตบาดคำนำมัญญาเนาะ อันชีนผู้นั้นผู้นี้เอาให้เด้ญา <coughs> คันของได้ของน้อยเลยขน้อยกินจักน้อยนะแล้วจงไว้ในเพื่อนหลายนะ กินมีช่องหอกก็เพื่อนได้กินผู้เดียวเพื่อนวานนี่ก็มีนะ ตัวบักจ้อยเอาให้นะ ขน้อยมากินเว้ยกูบ่อยากกินแล้วตัวเองว่า มันก็ว่าโอ้ย ข้อยก็ กินบ่ลงคือกันเลยเอ้ยข้อยจะให้เจ้ากินน้ำ <coughs> ขน้อยกันคันโกงน้อยแหละขน้อยบ่ได้สู้กินน้ำเหล้าได้ เรากินผู้เดียวเราได้ อันนี้ก็ <coughs> มึงชื่อนั่นก็บักจ้อย อันนั้นมัน ชื่อปลาดุกมาเลยแจ้ว มามะเขือในเฮือนเลยไปกินกับ
เกลือหยังล่ะ
มะเขือ
เกลือยาวนะบ่
โดย แต่ว่าปั้นว่าจะเสียไปเจียวปลาวะ เอาเจียวปลาปลาเอ้ยวะ ขน้อยว่ากินโลดเขาเอ้ยว่ะ ลูกมึงนี่ก็ <coughs> ลูกมึงกระตาโกกระตา
ลูกกระตาพอหาบแล้วว่าจะว่า
กินโลดเขาเอ้ยว่ะ <coughs> เพื่อจะโคยตุกมันสิเลี้ยวเนาะบ่ได้เลี้ยวง่ายได้ยา
บ่แล้วง่ายดอก
โอ้ยังปากจะเคียวอยู่ถึง ตาแล้วมีละหนรถจะซื้อว่า
การจะตั้งเขาได้ ก็เขาบ่ได้อันนั้นดอกเขามาตำลังเนาะ
อันนี้ที่บอดี้อีน่ะ
ใคร
อัน
ผมอ่านบ่
บ่แม่นเมีย อันเมียมันตัวหนึ่งนั่น มันอยู่เฮือนผู้อันนั้นน่ะ ลุงมืดน่ะลุงมืดเลยนั่นน่ะ
อย่าแล้ว ทางด้าน อันนั่นเนาะ ผัวเจ้าแต่ละคนนี่ถือว่าเจ้าจักปีเลยไหมเท่าปัน
น้อยบ่จื้อยา
ฮอดเจ้าเป็นเชี่ยวกับนั่นบ่ ชาวอ่อนตาบ่อยู่บ้านข่อย
โดย โดย
เป็นได้จังเป็นเชี่ยวกัน
ลูกปะเท่าพาได้ยาย
เออ
<coughs> แบบเพื่อนป้าอัน เพื่อนเมียปะเท่าพาเพื่อนปะเท่าพาเลยใกล้กับเพื่อนอันขน้อย ได้แห้งเสี่ยวกันไม่เท่าแก้นแห้งให้
เท่าแกน
โดย
แกนบ้านใดล่ะ
เพิ่นทันนั่นแหละ
เพิ่นอุ้มไปเล่นน้ำกันบ่แต่น้อยบ่
บ่ได้ทุกคนใหญ่ได้เลยเพิ่นแห้งให้ กำลังเป็นสาวนะ
เป็นชาวพร้อมกันดิ
<coughs> โดย <coughs> อัน อีอ่อนเว้าบ่ว่าญาว่าอันเป็นเสี่ยวกับขน้อย
ข่อยได้ยินเจ้าแล้วเว้าแต่ก่อนเลย
<coughs> มันเป็นคน ห่างต่างมีแล้วมันน่ะอีอ่อนนะ เสี่ยวอะไรนั่นนะ
เคยเห็นแล้วอยู่ว่าแต่เฒ่ามานี่
บ่ทันได้เห็นจักเทื่ออะไรยาเดี๋ยวนี้นะ ข้าขน้อยเจ็บเนี่ยบ่ทันได้เห็นจากมันจักเทื่อ
เออแต่ก่อนน่ะเมื่ออยู่บ่
โดย
แล้วตักข้าวให้อยู่บ่
ตักให้ ถึงอีแดงถึงอีอ่อนตักให้ขน้อยนะ
เออ ป้าแดงน่ะเป็นน้องเนาะแม่นบ่
โดย
น้องป้าอ่อน
โดย เชียวอ้อนเชียวอ้อนแหละขน้อยก็ได้ คันมีเงินมีคำเขาให้โลดอันเด็กน้อยนะก็ได้เขาบ่ได้นั่นดอก
เด็กน้อยจะได้คือว่าเป็นเชี่ยวกัน
บ่น่าว่าพื้นว่าอัน เอาพื้นน้องมันหั่นนะ เขาอีแดงอะนะ
เจ้าจื้อได้จากคนน้องแล้วนะ
จื้อเท่าผู้เดียวเท่าอีแดงนั่นแหละขน้อยนะ
อืม
เอาพื้นอันแต่ขน้อยบ่ทันได้โดนเจ็บขน้อยไปอยู่ เฮือนเขานะหากแต่ขน้อยบ่ได้ไปเฮือนอันยาขน้อยบ่ฮู้กับอันยาซ้ำตอนนั้นน่ะ
เจ้าเห็นบ่เฮือน
บ่ขน้อยบ่ฮู้
ข้างข้างกันนะ
ขน้อยบ่ได้ฮู้
ลูกพ่อเฒ่าผา
โดย
ไม่เฒ่าหลายเนาะ
โดยพ่อเฒ่าอันพ่อเฒ่าพานั่นแหละมันเป็นน้องไม่เท่าแก่น เป็นน้อง
อืม
<coughs> แล้วก็อันพ่อเฒ่าพาแล้วก็ พ่อเฒ่าพรมน้องไม่เท่าแก่นนะ ไม่เท่าแก่นแล้วเป็นเอื้อยชุดหมู่เบิดเลยไม่เท่าแก่นนะ
ในบ้านนะบ่
โดย ลูกนั่นลูกพ่อเฒ่าสีแก้ว
เจ้า เจ้ากินฮอดแล้วอยู่บ่อนป้าแตวป้าอ่อนน่ะ
คือโทษนั่นแหละ กันน้อยอยากเจ็บแข้งกันน้อยบ่ได้เมื่อกันน้อยย่างบ่ได้เลยกันน้อยบ่ได้เมื่อ
อืม
<coughs> เที่ยวฮักเที่ยวแพงกันแหละนั่นนะ
อืม
ชีมันอยากได้หลายกว่าหันแน่ตามเบิ่ง จังโคกันยังไม่เร็ว
แล้วผู้ใหญ่มายังบ่ครบ เจ้าอยากบอกหยังลาวบ่อันป้าอ่อนน่ะคันเราเบิ่งคลิปนี้เอ้า ฝากถึงเราดู ข่อยเป็นน้องเราได้ข่อยฮะ
บ่
อืม
เออกันน้อยบ่ฮู้
แม่แล้วน่ะเป็นเอื้อยของแม่ข่อยแท้ๆ
เออ
ข่อยเป็นน้องแล้ว
อันก็สิให้เจ้าสิให้ขาน้อยเอิ้นไปได้สะ
เอิ้นไผหรอ
เอิ้นเจ้าและเอิ้นบ่าวบ่
เอิ้นคือเจ้าเอิ้นแหล้วแต่เก่า อัน เจ้าเป็นเสี่ยวกับป้าอ่อนคันเจ้าหันเจ้าก็เมื่อยามแล้ว
โดย
พอได้เข้ามาได้ฮะ
<coughs> เออได้อยู่ดอกอันยาเอ้ย
เรา เราบ่ได้คิดทีบ่
บ่ มาเถอะไปเที่ใดมันหาข้าวจะกินตักข้าวให้ ข้าวน่ะบ่แม่นเว้าดอกอันยาเอ้ย คันขาน้อยเมื่อนั่น ขาน้อยจนให้ผัวขาน้อยเอาล่อมือเอาแต่เก่า ปีกายนี่บ่หรือปีใดเลยขาน้อยเมื่อน่ะ เมื่อนอน3 คืนพุ คืนมัน
เมียเอ้ยแปดผัว ผัวที่แปดอยู่จากมาก
อืม
เนาะบ่คือมีแผนได้ผู้ที่เก้าที่10บ่
อืม
บ่ได้จะไปป้าอันกันได้บ้านนี้เพิ่นซื้อดินเฮ็ดเฮือนให้
<coughs> ขน้อย
แต่ก่อนเจ้าอยู่ดินเพิ่นน่ะเขาไล่หนีซุมื้อ
โดย
ได้ซำนี้แหละเจ้ายังสิไปป้ากันอยู่บ่ได้เด้อ
อันตอนนั้นนะขน้อยเมื่อบ้าน ส่งทิศป้าใจก็จะขาด อยากมาก็อยากมาแต่แท้จนบ่อยากอยู่ <coughs> จนหารถ จนบอกรถชาวบ้านเขามาส่งขน้อยนะ อยากมาเฮงอหลี ใจขน้อยนะ ว่าขออนุญาตบัตรคำนำอัญญาขน้อยให้มือเช้าให้มือแรง อันอยากมานะ
ให้มื้อเช้าให้มื้อแลง
โดย
โอเคบัดนี้ข้อยสิกลับก่อน
โดยสบายด
มื้อหีน้าข้อยสิมาเล่นนำใหม่
โดยโดย
แม่ตู้เบาลิกำลังฮู้ว่าเรามีผัว8คนก็เที่ยวมาช่วยเหลือเราอยู่หั่นแต่ว่าเฮาก็บ่ได้อันนั้น
เจ้าบ่ได้สัมภาษณ์กับเจ้าดอกว่าดีเขายังบ่ได้เลี้ยวอยู่
เอาขอเงินให้เจ้า20,000
โดยสบายดี
ไว้ซื้อขนมกิน
ดีมีแฮงเด้อยาย
เด้อ โดย